ค่ะพี่แมวพาชิมอาหารอร่อย แล้วก็พาชมของสวยงามณร้านศิลาดลค่ะ มาติดตามค่ะ
ฮัลโหล วันนี้มาหาซื้อของกันค่ะ ไปแต่งบ้านนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราไปซื้ออะไรนะคะ
Out for lunch.
Out for lunch
Mm.
อันดับแรกก็ขอทานก่อนนะคะหิวค่ะ
อร่อยมาก
อร่อยมากๆ ร้านนี้อร่อยไหม
ๆอร่อย
อร่อย How many star you give them?
Oh, five star.
5 or 10?
Very nice.
Very nice.
And them show very nice as well. Display very nice.
Can look on the picture how very nice. Yeah.
I sent already.
I said you say.
On Facebook already.
<laughs> โอเค เดี๋ยวพี่แมวจะพาดูรอบๆร้านนะคะ
ค่ะซีฟู้ดผัดผงกะหรี่นะคะ แล้วก็เป็นผัดไทยของสามีค่ะ เราก็จะนั่งทานกันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยไปตามชมนะคะ ว่าพี่แมวจะพาชมอะไรไปกันค่ะ
โอเคค่ะ เราไปดูรอบๆร้านกันนะคะ นี่ค่ะ ชื่อร้านนี้นะคะ ศิลาดลค่ะ อาหารอร่อยมากค่ะ มีที่นั่งน่ารักน่ารัก ใครก็สนใจก็แวะมาเที่ยวมาหาซื้อของแต่งบ้านนะคะ มีอาหารให้ทานด้วยค่ะ ร้านใหญ่มากค่ะ นี่ค่ะข้างในก็มีห้องนะ นี่ น่ารักตกแต่งเด็กๆนะคะ มานั่ง โอ้ยลาเต้เย็นอร่อยมาก นี่ค่ะจะย้อนแสงหน่อยนะคะ นี่เขาจัดร้านสวยไหมพี่แมวกำลังหาซื้อของไปแต่งบ้านแบบนี้แหละค่ะ เห็นไหมเอ่ยสวยมาก เห็นไหมคะ เดี๋ยวเราจะไปดูในสวนกันค่ะว่ามีของอะไรแต่งบ้านบ้างเนาะพี่ชื่ออะไรคะวันนี้เรามาเจอเจ้าของร้านแล้วนะคะ ร้านศิลาดลค่ะ คุณพี่คุณเฮียชื่ออะไรคะ
ชื่อเกินครับ
ชื่อนะคะ สินค้าสวยมาก Amazing
ขอบคุณครับ
แล้วก็ดูฝีมือสิคะ
นี่ลูกค้าก็จองหมดแล้วนะ
รายละเอียดนะคะสวยมากเลยค่ะนี่นะคะ
เดอร์หมดเลย อันนี้ออเดอร์โรงแรมหมดเลย
ออเดอร์โรงแรมเหรอคะ
โรงแรม
อ๋อ
โรงแรม อันนี้ซื้อหมดแล้ว
สวยอ่ะ
อันนู้นก็หมดแล้วไง
This hotel order
ออเดอร์
อือฮึ
ออเดอร์
เย่อือฮึสวยสวยสวย
ขอบคุณครับ
อุ้ยสวยมาก พี่ขอบคุณนะที่ให้ถ่ายวีดีโอ เดี๋ยวอาหารก็อร่อยอร่อย
โอ้ย ขอบคุณครับ
แฟนยังชมเลยบอกว่าให้5 ดาวไปเลย ไหนคะ
อ๋อศิลาดลบ้านฉางครับ
ศิลาดลบ้านฉางนะคะ
ครับ
ใครที่ผ่านมาจะอยากได้ของสวยๆ สไตล์แต่งบ้านแบบมีทุกสไตล์เนาะ
ครับ
ทั้งสไตล์อังกฤษ ทั้งสไตล์ยุโรป ทั้งสไตล์ไทยนะคะ เดี๋ยวคราวหน้าจะพามาดูอีก เดี๋ยวคราวหน้าจะมาซื้อต้นไม้
โอเค
เดี๋ยวจะพามาดู
ครับขอบคุณครับ
พี่ขอบคุณวันนี้หนูก็ขอ2 ชิ้นแล้วกันนะคะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับที่มาอุดหนุน
ค่ะ นี่อยากได้ก๊อกน้ำแบบนี้สวยๆ
Which one?
คู่นี้ค่ะ หัวคู่นี้ดอกบัว
Underneath.
นี่ค่ะมาแล้วค่ะมาดูหัวก๊อกน้ำนะคะ You can ไปละค่ะ เรามาดูของแต่งสวนกันนะคะ ของแต่งสวนกันค่ะ นี่ค่ะ หัวตูมๆมืดไปหน่อยเนาะนี่ค่ะ เหมือนดอกบัวเลยนะคะ ตูมๆเนาะสวยมากของ นี่ชุดนี้สวยมากนี่ชุดนี้สวยค่ะ ได้มาแล้วค่ะ ของที่ต้องการสำหรับจะแต่งในสวนนะคะ นี่จะเป็นพวกปูนปั้นนะคะ แล้วก็มีลายสวยๆเนาะเดี๋ยวจะมาติดตั้งแล้วจะมาดูกันนะคะ
ค่ะท่านผู้ชมคะตอนแรกว่าจะเอาสัก2ชิ้นได้มา4ชิ้นเลยค่ะ เดี๋ยวพี่แมวตกแต่งเสร็จแล้วนะ พี่แมวก็จะเอามาให้ดูนะคะ ว่าเป็นอย่างไร เราต้องเอาไปทาสีก่อนนะคะ เดี๋ยวมาติดตามคลิปต่อไปกันค่ะ ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่แมวด้วยนะคะ ช่วงนี้ไม่ได้ทำอาหารนะคะ เพราะว่าเครื่องมือยังไม่มาต้องขอโทษอีกครั้งนะคะ